กูก็นึกว่าชนะ
เดียวพอเดี๋ยวแถมน้ำแกงให้
อาจารย์เสี่ยวยา ข้าอยากฝึกทำอาวุธ
ฮะ วิเฮา จะฝึกเหรอ
อืม อาวุธวิญญาณก็มีความพิเศษของมัน เอามาแทนที่อาวุธลับสำนักถังกลายเป็นอาวุธที่นิยมที่สุดได้ต้องส่งพลังแน่ๆ ข้าอยากจะเรียน
ดีมาก
เพราะว่าเหมือนหยี่ห้าวอ่ะเก่ง
หวีห้าว วิญญาณยุทธเจ้าสายพลังจิตด้วยเรื่องการโจมตีถ้ามีอาวุธคอยช่วย
อืม
พลังการต่อสู้จะเพิ่มขึ้นมากเรียนการทำอาวุธเหมาะกับเจ้าเลย
แต่จะว่าไปแล้วถึงเจ้าจะอยากเรียนทำอาวุธวิญญาณแต่สาขาวิญญาณยุทธอาจไม่ปล่อยเจ้าก็ได้
ทำไมล่ะ
ก็เจ้าทดสอบนักเรียนใหม่ได้ที่หนึ่งไงเล่าอืมอืมจากที่ผ่านมาที่หนึ่งแต่ละปีจะได้รางวัลต่างกัน
แต่เขาตกลงกันแล้วนี่
อืม โควต้าของสาขาวิญญาณยุทธกลุ่มพวกเจ้าชนะที่หนึ่งต้องได้สามโควต้าแน่ๆฮะ
อืม
อ๋อ
อืมอืม
ไม่เป็นไรสละสิทธิ์
โรงเรียนสื่อไหลเคอร์
ขอให้นักเรียนใหม่ที่สอบผ่านมารวมตัวที่สนามสื่อไหลเคอร์ขอให้นักเรียนใหม่ที่สอบผ่าน
เฮ้ยคิดถึงอ่ะ
เดี๋ยวแล้วตอนแรกพระเอกเขาเป็นอะไรนักเรียนนอกของสื่อไลเคอร์เหรอ
มารวมตัวที่สนามสื่อไหลเคอร์
ไม่ตอนแรกเป็นทุกคนอะเป็นชั้นนอกหมดเลยในปีหนึ่งแล้วก็พอ
การแบ่งชั้นเรียนเริ่มณ บัดนี้
ตื่นเต้น
พอเนี่ยแข่งแข่งกันเขาก็จะคัดเลือก
ไม่มีโอกาส
เชื่อว่าทุกคนคงรู้แล้ว
ว่าจะให้อยู่สาขาไหนไง
การทดสอบรอบคัดเลือกจบลงแล้ว
เนี่ยเรียนไม่รู้เรื่องเลยนะ
และได้สามอันดับแรกต่อไปข้าจะประกาศอย่างเป็นทางการพร้อมกับประกาศรางวัลที่พวกเขาได้รับการทดสอบเด็กใหม่อันดับที่สามกลุ่มหวงชูเทียน อันดับที่สองกลุ่มใต้หัวปิน
อืม
ต่อไป
เฮ้ยอยากขำใจเย็น
ขอให้ปรบมือต้อนรับผู้ชนะเลิศการทดสอบเด็กใหม่ของเราอย่าง
ก็ถูกแล้ว ก็คนหัวเราะไม่ลง
เดี๋ยวเขาแค้น
อบอุ่น พวกเขาก็คือ กลุ่มของหวังตง
ฮะ
ฮะ
มีสมาชิกดังนี้
กลุ่มหวังตง
หวังตง
ตอนที่ไปลงชื่อสมัครหัวหน้าเป็นหัวหน้ากลุ่มไม่ใช่เหรอ
เซียวเซียว หัววีห้า
คนลงทะเบียนเขียนผิดมั้ง
ออกมา
ไปเถอะ
หวังตรงคือ
ทำไมไม่
องค์
ตัว
พูดถึงหัวหัวอีห้าว
พ่อเหยียนเห็นตอนพวกเราแข่งแท้ๆ
หวังตรงคือลูกถังซาน
ทำไมจงใจพูดชื่อกลุ่มผิดล่ะ
เหยียดหยามไอ้วงแหวนเดียว
เออ
เอาละ
อืมเก็ตอยู่
ต่อไปข้าจะประกาศรางวัลสำหรับสามอันดับแรกของการทดสอบนักเรียนใหม่กลุ่มที่ได้สามอันดับแรกทางโรงเรียนจะให้รางวัลเหมือนกัน
เหยียด
วงแหวนวิญญาณหนึ่งวง
ฮะวงแหวนเหรอ
แต่เด็กมันถึงจัง
ชึ
เมื่อพวกเจ้าต้องการก็มายื่นคำร้องกับทางโรงเรียนโรงเรียนจะดำเนินการช่วยให้พวกเจ้าได้วงแหวนวิญญาณที่เหมาะสม สำหรับกลุ่มที่ชนะเลิศจะได้รางวัลพิเศษจากทางโรงเรียนอีกชิ้น
โควต้า
รางวัลพิเศษเหรอ
พิเศษเหรอ
หลังจากแบ่งห้องเสร็จ พวกเจ้าไปรับรางวัลที่ข้าได้เลย เนื่องจากในการแข่งขันครั้งนี้มีนักเรียนที่ทำได้ยอดเยี่ยมหลายคนโรงเรียนจึงคัดเลือกนักเรียนบางคนเป็นศิษย์สายตรงของสาขาวิญญาณยุทธต่อไปเป็นรายชื่อศิษย์สายตรง หวังตง เซียวเซียว ไต้หัวปิน
เอ้า
จูลู่โจวซือเฉินเฉาจินเซวียน
ฮะ
หลานสู้สู้
แล้วหัวอีห้าวอ่ะ
หลานลั่วลั่ว นิ่งเทียน อูเฟิง
ไม่มีชื่อข้าเลย
ไม่เขาเขาอาจจะขอไว้แล้วหรือเปล่าคนนั้นอ่ะ
สมาชิกคนอื่นของกลุ่มที่ได้สามอันดับแรก
หรือว่ายังไงวะทำไมอาจารย์บอกว่า
จะได้อภิสิทธิ์เหมือนศิษย์สายตรงชั่วคราวจนกว่าจะจบปีการศึกษานี้
สายตรงชั่วคราว
ได้อภิสิทธิ์เหมือนศิษย์สายตรงชั่วคราวงั้นเหรอ อภิสิทธิ์น่าบัดซบนะสิ
อภิสิทธิ์ต่างๆแบบเข้าห้องสมุดฟรีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ เข้าห้องสมุดเจ็ด
ดีด้วยเก่งมาก
หมายถึง
เอาละต่อไปคือการแบ่งห้อง อาจารย์ประจำชั้นห้องหนึ่งโจอี้ มีรายชื่อดังนี้หัววีห้าวหวังตงเซียวเซียวไต้หัวปิน
ยังไงก็ได้อยู่กับอาจารย์โจก็ยังดี
จูลู่ โจซือเฉิน
ข่าวดีอย่างเดียวก็คือ
ได้อยู่กับอาจารย์
เถาจินเทียน
ได้อยู่กับอาจารย์
โจ
อูเฟิง
โจต่อ
หวงชูเทียนหลานสู้สู้
อาจารย์โจให้กำลังใจบอกไม่เป็นไรนะอะไรเงี้ย
เอาละ พวกเจ้าตามอาจารย์ประจำชั้นกลับไปที่ตึกเรียนของตัว
เออ
หรือเขาอาจจะขอไว้แล้ว
เอง ตามรายชื่อ
ไม่แต่
ไงเขาอาจ
ที่แจ้ง
ใช่ใช่
จะขอไว้แล้ว
หวังตง
คิดก็เหมือนกันว่าเขา
ก็ได้อะ
พวกเจ้าสามคนตามข้ามารับรางวัล
ขอไปแล้ว ใช่เออถ้าไปฟังความจริงอาจจะ อาจจะ
อาจจะดีใจกว่านี้ก็ได้
ดีใจกันก็ได้ ใช่คิดเหมือน
ว้ายคิดถึง
คิดเหมือนกันว่าแบบเขาขอไปแล้ว
พวกเจ้านั่งก่อน ผู้อวีห้าว
ฮะ
ใจเย็นๆไม่ต้องกดดันตัวเอง ถ้าหากเจ้าทำการทดสอบเลื่อนชั้นขึ้นปีสองได้ดีโรงเรียนจะพิจารณาเลื่อนขั้นเจ้าเป็นศิษย์สายตรง
ผอ.เหยียน
นี่ผอ.เหยียนข้าจะพยายามขอบคุณที่เป็นห่วง
อ๋อเพราะว่าก็คุยกับพี่เขาไว้แล้วว่าอยากอยากเรียนในนี่
เอาละ นี่เป็นรางวัลพิเศษที่รับปากพวกเจ้าไว้
อยากเรียนทำ
โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นว้าว
อาวุธ คืออะไรอ่ะ
ไม่เห็นอะไรเลยกระดูกวิญญาณ
วิญญาณ
กระดูกวิญญาณเหรอ
กระดูกวิญญาณ
มันมีชื่อว่ากระดูกขาซ้ายเสือดาวปีศาจว่องไวเมื่อประสานกับร่างกายจะทำให้ความเร็วของวิญญาจารย์เพิ่มขึ้น
อ่ะแล้วใครควรจะเอา
พร้อมทั้งได้ทักษะโจมตีที่ขาซ้ายอีกหนึ่งทักษะ แต่รางวัลมีแค่ชิ้นเดียว เจ้าต้องตัดสินใจกันเองว่าจะให้ของนี้กับใคร
อาจารย์มีคำแนะนำไหม
ขอบคุณท่านผอ.
เอาเดี๋ยวไปถามอาจารย์โจดีกว่า
เอาละพวกเจ้ากลับไปพักเถอะ
ถ้าเป็นคนต้องถังซานข้าจะไม่รีบร้อนข้าจะเก็บแล้วไปถามอาจารย์คนนี้
ครับ
อืม
อาจารย์คนนั้นอาจารย์ที่เรียนด้วยปัญญา มีคนหมั่นไส้
ให้หัวหน้าเถอะ
ข้าเห็นด้วย
ไม่ได้ กระดูกวิญญาณนี้ข้ารับไม่ได้
บุยเฮาการทดสอบในครั้งนี้เจ้าลงแรงมากที่สุดควรได้รับรางวัลชิ้นนี้
แต่จริงๆคนที่เป็น
แถมผอ.เหยียน
พี่หนอนพี่หนอนอาจจะบอกว่าไม่
ตาเฒ่าจอมขี้งกนั้น ยังไม่ให้เจ้าเป็นศิษย์สายตรง
แต่เท่าขี้งก
อืม
<laughs> เรียกได้เหรอ
ไม่ได้ไม่เกี่ยวกับรางวัล กระดูกวิญญาณชิ้นนี้ช่วยเพิ่มความเร็ว กับหนึ่งทักษะโจมตี เมื่อกี้ข้าคิดดูแล้วถึงเซียวเซียวจะเป็นสายอาวุธแต่วิญญาณยุทธต้องการความเร็วเพราะงั้นเจ้าเหมาะกับของชิ้นนี้ที่สุด วิญญาณยุทธข้าสายพลังจิต ไม่เข้ากับมันหรอก อืม
เออ
รับไปเถอะ
ไม่เขาไม่เอา
หรือจะเอา ปีกกิโยตินต้องเอา
เอาไปนะ เจ้าไม่จำเป็นต้องเกรงใจพวกเรานะ
ก็ได้งั้นข้าไม่เกรงใจนะงั้นครั้งหน้าถ้าเราได้มันมาอีกยกให้เจ้านะ
อืม
อุ๋ยเฮาเจ้าไม่ได้เป็นศิษย์สายตรงนี่
เรื่องนี้ข้าเข้าใจดี ที่เราได้ที่หนึ่งกัน ถึงแม้ข้าจะมีส่วนช่วย แต่จากความสามารถส่วนตัวแทบไม่มีสิทธิชนะเลย เพราะงั้นผอ.ไม่อนุมัติให้ข้าเป็นศิษย์สายตรงข้ารับได้ ข้าจะพยายามพิสูจน์ตัวเองให้ได้
อืม สู้ๆนะ
พูดได้ดี
อ้าวอาจจะ เกิดอะไรขึ้น
อาจารย์โจ
หวีเฮาข้าตั้งใจมาหาเจ้าไม่นึกว่าเจ้าจะเข้าใจเองแล้ว
อืม
ข้าปลื้มใจจริงๆสมกับที่เป็นศิษย์ข้า
ฮะ
จริงสิ
อืม
พวกเจ้าเป็นกลุ่มได้ที่หนึ่งข้าก็มีรางวัลให้เหมือนกัน
ฮะ
ข้าวกับปลา
ตามข้ามา
เลี้ยงว่าเลี้ยง เออเลี้ยงแหละภัตตาคาร
โอ้โหอาจารย์โจท่านรู้ได้ยังไงว่าข้าชอบอะไร
อืม
อ่า คือข้าหมายถึงพวกข้าน่ะ
น่ารักอะไม่น่าเชื่อว่า
ไม่
โหดโหด
รุ้งพุ่ง งับ อ้ายฟิน
ยายจอมตะกละเอ้ยรางวัลที่จะให้ไม่ใช่ของพวกนี้หรอกนะ
กูกูก็นึกของพวกเนี้ยแหละ
เฮ้ย
กระดูกอีกชิ้นหนึ่ง
ฮะ
ไม่ใช่มั้ง
ไม่ใช่มั้ง
สิ่งนี้เรียกว่าวิชาลับวิญญาณกระดูกแขนซ้ายข้าได้มาจากการชนะพนันอาจารย์ของนิ่งเทียน
การชนะพนัน
กระดูกวิญญาณนี้คุณภาพปานกลางแต่พิเศษด้านการผสมผสานสามารถรวมกระดูกวิญญาณที่คล้ายกันสองชิ้นเข้ากันได้
อ๋อ
โอ้
ถ้าดูดซับเข้าไปเลย
งบ
จะเพิ่มพลังวิญญาณได้ห้าในร้อยส่วน
ไม่ต้องมอง
ฮะ
ข้าไม่เอาแล้ว ของชิ้นนี้ธรรมดาเกินไปสำหรับข้า
เออ
กระดูกชิ้นนี้พอใช้ได้เก็บไว้ก่อนเถอะ
อ่ะว่าแล้ว
อีกไม่นานข้าอาจต้องใช้มัน
อ่าอ่าอ่า
เออพี่เทียนเมิ่ง
เสี่ยวอุยเฮาอย่าเศร้าดิพี่หนุนหลังเจ้าอยู่นะน้องมนุษย์มีตาไร้แววพวกนั้นคิดว่าพี่เป็นแค่วงแหวนสิบปีหรือไงไม่ต้องห่วงนะ
เฮ้ย ใช่ ล้านปี
อีกไม่กี่ปีเดี๋ยวจะให้เห็นวงแหวนสิบปีที่ทำให้ตัวสั่น
นี
เอ้ย
่
พี่มันรู้ซะมั่งก็ยังได้เคยพูดรีบเพิ่มพลังวิญญาณให้ถึงระดับยี่สิบพอถึงตอนนั้นรับรองว่าใครก็ไม่กล้าดูถูกเจ้า
ขนลุกเลย
อืม
อีก
ข้าจะรีบทำให้ถึงระดับยี่สิบ
ผู้ใครอ่ะ
หวังตงเจ้ากับเซียวเซียวไปเถอะข้าจะคุยกับหลี่เฮาหน่อย
งับ หวังตงช่วยถือมาหน่อย
อยู่ดีก็พูดแต่ของ
เขาน่าจะบอกเรื่องสาขาวิญญาณยุทธแหละ
อาจารย์โจ ข้าทำให้ท่านผิดหวัง ที่ไม่ได้เป็นศิษย์สายตรงของสาขาวิญญาณยุทธ
ไม่รับเจ้าเป็นศิษย์สายตรงสาขานั้นพลาดโอกาสดีเอง
เออเออ
จำไว้นะหวี่เฮา เราเป็นวิญญาจารย์ต้องมองไปที่ดินแดนโต้หลัวหรือไม่ก็เป้าหมายที่ไกลกว่านั้นอย่าถูกโควต้าศิษย์สายตรงกระจ้อยร่อยนั่นบดบังสายตา
โอ้กูชอบมากโคว
เออ
ขอบคุณมากครับ
ต้า
เนตรวิญญาณของเจ้ามีเอกลักษณ์ สาขานั้นคิดว่าสัตว์วิญญาณสายพลังจิตมีน้อยการฝึกฝนจึงถูกจำกัด
นี่ไงเฉลย
แต่สัตว์วิญญาณสายพลังจิตหายากจำกัดแค่ประเภททักษะวิญญาณ
ก็พระเอกไม่ต้องการวงแหวนไง
ปัจจุบันดินแดนโต้หลัวพัฒนามากมีวิธีชดเชยสิ่งที่ขาดไปของทักษะวิญญาณ
อ๋อ
อาจารย์หมายถึง อาวุธวิญญาณเหรอ
เนตรวิญญาณเจ้าเหมาะใช้ควบคุมอาวุธวิญญาณ ฟานอุยมาดูการแข่งขันเขายอมรับฝีมือเจ้า
แล้ว
เออ
อาจารย์ฟานอุย เอ่อสาขาอาวุธยอมรับข้าเหรอ
อืม เนตรวิญญาณเจ้าจะช่วยทุ่นแรงในการใช้อาวุธได้แต่บอกตามตรงระดับเจ้าต่ำไปหน่อย พลังวิญญาณไม่พอมีแค่วงแหวนเดียวทักษะวิญญาณขาดแรงโจมตีเพราะงั้นต่อไปนี้ระหว่างเรียนอาวุธวิญญาณต้องพยายามเพิ่มพลังวิญญาณพื้นฐานการใช้วิญญาณยุทธต้องแน่นจึง
ไม่แล้วพระเอกมันเท่าไหร่อะสิบ
อืม
เรียนอาวุธวิญญาณได้ ไปเถอะไปสาขาอาวุธกัน
ครับอาจารย์
อืม
อืมเอโออีโอ แต่คนที่เป็นบิดาของอาวุธไอ้ภาคหนึ่ง
อืม
เหมือนไอ้
ก็ถังซานไง
ไม่ใช่เอา
อาอุย
คนที่ไม่คนที่ตีค้อนโลเกา
อ๋ออ๋ออ๋อโหลเกาโหลเกา
ได้ยินจากโจอีแล้วว่าพลังจิตตรวจจับก้าวหน้าขึ้น
เออ คิดถึงคนคริสต์มาส
มาลองดู
เราคิดถึงโหลเกาอ่ะ
อืม
ค่ายข้าลาออกเพราะว่าข้าอยากไปทำอาวุธ
เป็นมืออาวุธใช่
เจ้ารับหน้าที่เป็นผอต่อด้วยนะแบบฮะง่ายขนาดนั้นเลยเหรอทุกคนมันมี
เบอร์รอยมาเลย
passion อะเนาะ
ทักษะที่หนึ่ง
เออ
พลังจิตตรวจจับ
passion ของอาจารย์
และแบ่งปัน
แบ่งปันใคร
ว้าวไม่เขาโชว์ให้ดูไงว่าระยะมัน
ก้าวหน้าขึ้นจริงๆครอบคลุมพื้นที่ได้ห้าสิบเมตรแล้ว
มันไกลขึ้น นะห้าสิบเมตรแล้ว
แปดสิบเมตร เยี่ยมเลย
เจ้าทำได้ยังไงกัน
ร้อยแล้วเหรอ
ร้อยแล้วมั้ง
ร้อยเมตรแล้ว
ตรวจจับมันดียังไงวะมันจะทำให้แบบ
ก็นี่ไงทำให้เรารู้โอ้โหรู้ถึงข้างในแล้วเหรอ
ร้อยยี่สิบเอ็ดเมตร เยี่ยมไปเลยวีอ้าวข้าถามหน่อยพลังจิตตรวจจับเจ้าจะแข็งแกร่งขึ้นอีกหรือเปล่า
อีก
อ๋อ ครับ ที่จริงตอนช่วงที่ข้าทำการทดสอบข้าเพิ่มได้หกสิบเมตรหกสิบเมตรแปดสิบเมตร เกินร้อยเมตรแล้ว ตอนนี้เพิ่มถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเมตรแล้ว
อืม
ตอนนี้ขอบเขตของพลังจิตตรวจจับพอช่วยใช้โถยิงปืนใหญ่อาวุธนำวิถีแล้ว เจ้าหนูเอ้ย ตอนนี้ข้าอยากขอดูพวกเจ้าร่วมมือกันหน่อย
ตามมาเร็วเข้า
ครับ
ใช่โถมาดิ
แต่แบบระดับลำดับของพระเอกอะกูไม่ค่อยได้ยินเลยอะแบบสิบสองเก้าอะไรเงี้ยไม่บอก
อ๋อ เจ้าน่ะเอง
พี่ใหญ่เหอดูท่านล่ำบึกเลยนะครับ
อืม <laughs> อืมวีห้าวร่วมมือกับใช่โถนะใช่โถแสดงพลังที่วิศวกรวิญญาณควรมีหน่อย
จำลอง
ได้ครับ มาเลย
จำลองเหมือนกันนะเนี่ย
โคตรเท่
เฮ้ยอะไรอะแบบิดเหรออะไรเยลลี่
เฮ้ย
มึงอะไรอะ
อุ้ยน่ารักอ่ะ
มึงมันเหมือนเล่นเกมปะ ฮะ
วิญญาณยุทธพี่ใหญ่เหอคืออมยิ้มนั่นเหรอ
วิญญาณยุทธใช่โถสายอาหารทักษะที่หนึ่งของเขาช่วยเพิ่มพูนพลังจิตได้
อยากกินอะ
เหมาะจะร่วมมือกับเจ้ามากช่วยเพิ่มอานุภาพทักษะสายพลังจิตของเจ้าได้หนึ่งในสิบ
ฮะ ฮะ อ๋อ
อมยิ้ม
จิตเพิ่มขึ้นทันทีเลยอะ
กูจะแดกอะ
ไส้กรอก
ฮะ
ไส้กรอก
อืม
นี่คืออมยิ้มจ้ะ
เฮ้ย
อมยิ้มครับผมกูก็ว่าอะไรวะ
ทักษะที่หนึ่ง พลังจิตตรวจจับและแบ่งปัน
อมยิ้มแล้วครับผมกูชอบ
พี่ใหญ่เหอเห็นฉันหรือเปล่า วางกับดักสักทียิบ ลูกกลมทองยักษ์อีกเพียบถ้าทุ่มลงมาคงทั่วสนามทดลอง กำแพงสี่ด้านอัดแน่นด้วยอาวุธคมกริบประเภทยิง ใต้ดินเต็มไปด้วยข่ายอัศนี ยุงบินเข้าไปตัวหนึ่ง ยังถูกยิงกระจุยนับภาษาอะไรกับก้อนหินใหญ่อย่างพี่ใหญ่เหอ
โอ้โห เวียห้าวทักษะเจ้าเจ๋งจริง
อืมเสียงโคตรเท่เลยพี่
ๆเริ่มเลย
นี่คือจำลองเหรอ
อุ้ย จำลองจำลอง โคตรเร็วอ่ะ
เกินไปป่ะ แล้วถ้าลูกอมหมดอ่ะ
เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่เราได้ดูนะคะภูตถังซานภาคสองจบไปแล้ว
เอาละค่ะทุกคน ถังซานภาคสองไปแล้วหรือว่าตำนานยุทธพุทธอ่ะนั่นแหละอ่ะ
ใช่ ตอนนี้นะคะสิ่งที่เราได้รับรู้ก็คือสาขาวิญญาณยุทธ
เจ้าพลาดแล้วค่ะ
หนูพลาดแล้วค่ะ ที่ไม่เอาหัวอีห้าวเข้าไปหนูหนูไปเอาหัวอีห้าวอ่ะเนี่ยภาคเนี่ยเขาเป็นพระเอกค่ะ
ไม่แต่ก็ไม่มีใครรู้หรอกเป็นกูก็เหยียดหยามมึง <laughs> มึงเป็นพวกเราอะ
อ๋อเหรอ
ก็หยามพระเอกกูแต่ว่าเราเราอยากรู้ว่าแล้วไอ้ศิษย์สายตรงคือคือจะได้เข้าไปในในนั้นเหรอ
อืม ศิษย์สายตรงก็คือจะได้เรียนแล้วก็ได้สิทธิ์ทุกอย่างคือการที่เป็นศิษย์สายตรงอะมันจะทำให้เราอะเหมือนแบบว่าอ่ะอันนี้ความเข้าใจของเรานะคือมันจะทำให้เราอะเหมือนได้เข้าใกล้การเป็นศิษย์สายในมากขึ้นใช่เข้าไปในเกาะมากขึ้นอืม
การการ จะเข้าไปในเกาะมากกว่า เออเก็ต
เขาก็เลยอยากเป็นศิษย์สายตรงกันใช่แล้วเขาก็รู้สึกว่าสาขาวิญญาณยุทธอะเหมือนเป็นสาขาอันดับหนึ่งไงเพราะว่ามันฝึกเหมือนแบบว่าฝึกความเป็นแบบวิญญาณยุทธในตัวเองเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสาขาอาวุธอะเห็นป่ะเวลาเวลาแบบเอ่อตัว
สายตรง ก็คิด อ่าความ อ่าพลังอะไรตัวเองใช่ อาวุธ มันก็ลอง อาวุธหมด
ประมุขของ อ่าประมุขของสำนักถังในปัจจุบันน่ะเออที่เขาบอกว่าเออเนี่ยอยากให้ลูกของถังซานกับตัวตัวเสี่ยวเซียวอ่ะ
อ่า อ่า
ไปเข้าสาขาวิญญาณยุทธเพราะว่าอยากให้แบบผลิตอาวุธอะไรอย่างเงี้ยเห็นป่ะสองคนอ่ะก็ไม่มีใครสนใจเลยเพราะว่าเหมือนเขาว่าอยากอยู่ในสาขาอันดับหนึ่งมากกว่าสาขาวิญญาณยุทธเพราะว่าการพัฒนาเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าการพัฒนาพลังของตัวเองข้างในอ่ะมันสำคัญอันดับหนึ่งไงใช่
อ่า อ่า ตัวเองสำคัญกว่า มากกว่าอาวุธเออก็คิดเหมือนกันแต่ว่า
ใช่เขามองแบบนั้น
จริงๆจริงๆในความเสียใจของพี่ก็ get นะเพราะพระเอกอ่ะมันคิดเหนือชั้นมากกว่านั้นเพราะเขาเข้ามาเนาะเพราะมันจะมันจะทำให้พ่อแม่ภูมิใจแล้วก็อย่างที่เจนพูดว่าเออตอนแรกไม่
อืมอืมอืม ใช่
get เหมือนกันว่าคือทำไมถึงหวังเรื่องนี้ไงเพราะเราอยากรู้ว่าเรื่องนี้ที่พระเอกหวังเพื่อจะเป็นศิษย์สายตรงเรื่องนี้มันจะนำไปสู่อะไรแต่ก็เราก็คิดว่าน่าจะนำไปสู่เพื่อจะเข้าถึงเกาะแล้วก็ถึงแก่นนั้นคือเกาะที่จะเข้าไปเพื่อเป็นศิษย์ฝ่ายในอ่ะเออเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคงั้นก็
อืม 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 ใช่
get แต่ว่ามันมี get กว่านั้นคือพระเอกอ่ะมันมันเสียใจเรื่องเนี้ยก็ก็ไม่ผิดแต่ว่าและไอ้ที่ครูดูที่ครูดูพระเอกผิดอ่ะก็ไม่ผิดไอ้ครูที่เป็นศิษย์ของวิญญาณยุทธอ่ะเพราะว่ามันเหมือนมีวงแหวนเดียวแล้วก็ตัวพระเอกอ่ะที่จริงสำหรับเราอ่ะเรารู้สึกว่าถ้าปลอบใจนิดนึงอ่ะก็คือตัวเองอ่ะไม่จำเป็นต้องหาวงแหวนแค่แบบมึงต้องพัฒนาตัวเองไปถึงยี่สิบสักทีพี่เสี่ยวมันก็พูดอยู่
อืม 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 อ่าอ่าอ่า อ่า อืม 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 อืมอืม
ก็เลยเรารู้สึกว่าโอเคมันมันมีความ มันมีความร้องไห้มันมีความเสียใจที่ที่มันไม่ได้เข้าใกล้ความจะเป็นศิษย์ฝ่ายในแต่ว่า
อืมอืม อืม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 
ตัวเองมันมันมีพลังอะไรที่ดีมากกว่านั้นเยอะแล้วแล้วตัวที่เป็นของอาจารย์อาจารย์อาจารย์โจเออก็
อืม อาจารย์โจ อาจารย์โจที่บอกว่าให้ให้มองผลลัพธ์อันไกลๆอืม
ใช่ก็ มากใช่ซึ่งแบบจริงๆก็คิดอย่างนั้นแต่ก็เข้าใจที่แบบมันกำมือแล้วมันแบบทำไมถึงไม่เลือกกูเข้าไปแต่ก็คือแบบมึงมีวงแหวนเดียวไงแต่ว่าเรามามาย้อนดูการแข่งขันไหมเราชอบอะไรหรือว่ายังไงบ้างแต่เราเราเราชอบในภาคสองที่มันทำให้ดูว่าถึงมีหอแก้วเจ็ดประการถึงมีจู่จู่ชิงจริงๆในอ่าก็คือก็คือตระกูลนั้นจริงๆตระกูลของไต้หู้ไปจริงๆมันไม่ได้แปลว่าพอมาแบบเป็นภาคสองแล้วมันจะแปลว่าชนะเสมอไปไงเออมันก็เลยแบบเออดีแล้วเราก็ได้เห็นความหลากหลายของวิญญาณยุทธดีอ่ะคุณเจนอ่ะในสนามกัน
อืม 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 ส่วนของฉันน่ะฉันชอบแบบว่าการรวมพลังสุวรรณไร้วิถีวิถีไร้สุวรรณอะไรสักอย่างอ่ะชอบมากแล้วก็ชอบการที่อย่างน้อยเขาก็ตัดสินเป็นธรรมตรงที่ว่าเออข้าโดนการข่วนของของฝั่งนู้นก็จริงแต่ว่าข้าต้องมารับแรงของไอเออของพลัง
อืม ที แล้วก็เออ อ่าผอของ ติง ของกระแทก สุวรรณวิถี
ของพระเอกสองคนซึ่งฉันก็รู้สึกว่าพลังเนี้ยมันจะเกิดขึ้นได้อ่ะก็ก็อยากให้ผอคิดด้วยว่าตัวของพระเอกกับตัว
เออ
กับตัวของอ่าลูกสาวถังซานอ่ะเออคือหวังตงอ่ะสามารถรวมพลังกันได้แสดงว่าพระเอกก็ไม่ธรรมดา
อืม ของของซานอะ อ่าใช่พระเอกควร
ที่จะสามารถรวมพลังกับคนที่มีสองวงแหวนได้ขนาดนั้น
พระเอกควรมีวิญญาณยุทธคู่หรืออะไรอย่างนี้ใช่
ใช่ประมาณนั้นแต่แค่เขาแบบอาจจะพูดไม่ได้
ใช่ก็ใช่กันแค่นั้นเองแล้วคือ
อืม ก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูตอนหน้าละกันว่าจะเป็นยังไงอืม
เอ่อเดี๋ยวไปดูแล้วกัน ใช่ว่าจะเป็นยังไงก็สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับหนูชิวแล้วก็มีอะไรคอมเมนต์ใต้ล่างแล้วจะแปะลิงก์ของภูถังซานภาคสองไว้ด้านล่างก็สามารถไปดูหน้าจอเต็มๆได้สำหรับวันนี้เดี๋ยวเป็นชิวไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
ใช่